สวัสดีค่ะ มาพบกับวันสบายๆกับแม่อีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสินสอดอินเดีย อี พี ที่สาม ว่าจะจบ อี พี นี้แล้วนะ ถ้าไม่มีใครถามอะไรต่อมีจบแล้ว ใน อี พี นี้เลย ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิป อี พี ที่สามเนี่ยนะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง เอ่อ สินสอดอินเดีย ในปัจจุบันที่เขาได้ยกเลิก การให้สินสอดกันไปแล้ว ยกเลิกการให้สินสอดนี่หมายความว่า ห้ามบังคับ ให้จ่ายสินสอด จะมาบังคับว่า เออ ถ้าไม่ได้ ถ้าผู้ชายไม่ได้สินสอดเนี่ย เอ่อ จะไม่แต่งงาน เอ่อ จะ จะต้องเรียกเอาเท่านั้นเท่านี้ อันนี้เขายกเลิกไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้กันด้วยความเสน่หา ให้เพราะว่าแอบเรียก แล้วฝ่ายหญิงเขาพอใจ เพราะเขาพอใจลูกว่าที่ลูกเขย พอใจในหน้าที่การงาน พอใจที่เป็นข้าราชการ โอ๊ย ลิ้นพันกัน <laughs> อย่างข้าราชการนี่ป๊อปมากเลยนะ เออ ถ้าเกิดว่าผู้ชายทำงานราชการเนี่ย เพราะว่ายังไง มีเงินบำนาญกินไง แล้วแถมพอเวลา เอ่อ เกษียณไปแล้วใช่ไหม ได้รับบำนาญ พอตัวเองเสียชีวิต บำนาญก็จะเหลือถึงภรรยาเนี่ย ครึ่งหนึ่ง ก็คือปกติได้บำนาญห้าหมื่นใช่ไหมคะ พอตัวเองเสียชีวิตไปก่อน ภรรยายังอยู่ ภรรยาจะได้ สองหมื่นห้าพัน อ่า ที่อินเดียนี้เขามีระบบแบบนี้ คนก็เลยจะฮิตมากเรื่องว่าหา เอ่อ แต่งงานกับคนที่ได้รับ ที่ได้รับราชการว่าสั้นนะคะ แต่ถ้าบางคนก็ถาม อ้าว แล้วถ้าภรรยาตายก่อนล่ะ ภรรยาตายก่อนก็ได้รับเต็มนะคะ ห้าหมื่นเหมือนเดิม อ่ะ อย่าออกทะเล เอาเรื่องสินสอดก่อน ทีนี้มิงก็จะคุยถึงเรื่องว่าสินสอดในปัจจุบันเท่าที่เคยเห็นมานะคะ ก็คือ อย่างแถวบ้านอย่างเงี้ย รอบๆบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งญาติแล้วก็จะมีทั้งเพื่อนบ้าน ก็จะเห็น เขาให้เขาให้อะไรบ้าง เขาให้เงินสดนะคะ ก็ตามตกลงกันว่าตกลงจะให้เป็นกี่แสน กี่ล้านก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็บางเจ้าก็จะให้เป็นรถยนต์อ่ะรถยนต์คันหนึ่ง แล้วก็ อาจจะเป็นที่ดิน อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ แล้วแต่จะตกลงกัน นี่ก็คือให้ได้ แต่ไม่มีหลักฐานนะ เออ ไม่มีการโอน ไม่มีการอะไรทั้งสิ้น เป็นเงินสดเท่านั้น พอถ้าเกิดว่ามันมีหลักฐานว่าโอนเอิน เกิดตอนหลังมีปัญหาการไปฟ้องร้องกันบอกเนี่ยมันเรียกเอาสินสอด เห็นไม่มีหลักฐานการโอน ไม่ได้นะ อ่า ต้องให้กันเป็นเงินสด เท่านั้น แล้วก็ออกรถให้กันอย่างเงี้ย เพราะเห็นบางบ้านอยู่แต่ไหนแต่ไรรถไม่มี พอลูกชายแต่งงาน ออกรถป้ายแดงมาเลยนะคะ โอ้ย อินเดียไม่มีรถป้ายแดงค่ะ ป้ายออกมาก็ป้ายขาวเลยค่ะ แล้วก็ บางบ้านเนี่ยพอได้บ้านผู้ชายนะคะพอได้เงินสดมาเงี้ย จ่ายล่วงหน้ามา อุ้ย เหมือนกับจ้างงานเลยเนาะจ่ายล่วงหน้า ได้เงินสดมานะคะเขาก็เอามาปรับปรุงบ้าน เอามา ทาสีบ้านใหม่บ้านบางคนยังทำไม่เสร็จอ่ะพอได้สินสอดมานะบ้านเสร็จทันทีเลยค่ะเออเห็น อันนี้แม่เห็นเห็นกับตาเลยนะ แล้วก็ มีรถมาแล้วบ้านก็สวยแล้วพร้อมรับเจ้าสาวนะคะทีนี้ก็จะไปถึงเรื่อง อ่ะแล้วสินสอดที่ให้ได้ เออ ของขวัญอ่ะเราเราจะเรียกว่าของขวัญแล้วกันเขาจะให้ในงานไหนเขาจะให้ในงานที่เรียกว่างานตีลักที่มินเคยบอกว่านี่ไงเขาให้กิฟต์ เขาให้ของขวัญเจ้าบ่าวมีน้องของน้องชายของเจ้าสาว เป็นคนมอบให้ อย่างแต่งงานคราวนี้ที่หลานสาวจะแต่งงานใช่ไหมคะหลานสาวที่บ้านนี้จะแต่งงานเนี่ยน้องแซมจะเป็นคนอมอบของขวัญให้กับทางเจ้าบ่าวนะคะ เพราะว่าน้อง เจ้าสาวเนี่ยเขามีพี่ชายของเขา แต่ตามธรรมเนียมแล้วต้องเป็นน้องชาย ถึงจะให้ได้นะคะน้องแซมก็ต้องรับหน้าที่ไปน้องแซมงานหนักค่ะ เดี๋ยวพอถึงซิมรันก็น้องแซมอีก งานนั้นนะคะเขาก็จะให้สินสอดที่ มองเห็นได้ อ่าเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า ทีวี air condition ตู้เย็น เฟอร์นิเจอร์ถ้วยชามรำไห ถ้วยชามที่เป็นทองเหลืองนะคะราคาแพง เอ่ออะไรก็ได้ที่คุณสรรหาคัดเลือกมาว่าจะให้เป็นของขวัญให้กับทางเจ้าบ่าว เขาก็จะมา มอบให้ในวันนี้แม้กระทั่ง เอ่อจิวเวลรี่นะคะ เอ่อเครื่องเพชรเครื่องทองวันนี้ก็ให้ได้นะคะพอหอมปากหอมคออ่าสร้อยเส้นหนึ่งแหวนวงหนึ่ง ชุดเครื่องเพชรอะไรเงี้ยก็ให้กันไปอ่าอันนี้อันนี้พูดถึงว่าในระดับชนชั้นกลางที่ที่บ้านไม่อยู่กันนะคะคนรวยเนี่ยไม่ต้องพูดเขาให้กันระดับแบบยกกิจการให้กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราพูดถึงคนบ้านๆคนบ้านๆก็คือไม่ใช่ว่าเป็นคนยากจนเป็นคนชนชั้นกลางนะคะเขาก็จะมีให้ประมาณนี้ อ่าแม่หญิงเห็นหลานชายได้เป็น หลานชายไม่ได้ได้ดาวรี เอ่อหลานชายไม่ได้ได้สินสอดนะคะ หลานเพราะว่าเขาตกลงกันว่าเขาไม่เอาสินสอดกันต่างคนต่างจัดงานตามหน้าที่ของตัวเองฝ่ายเจ้าสาวตัดงานแต่ง ฝ่ายเรา จัดงาน งานรับมอบของขวัญแล้วก็ งานเลี้ยงฉลองสมรสหลังจากที่แต่งงานเสร็จแล้ว นี่คือฝั่งเราไม่ต้องมาให้สินสอดกันแต่ของขวัญที่จะให้ในงานตีลักเนี่ย แล้วแต่จะให้จัดมาตามความเหมาะสมไม่ให้เสียหน้ากันสมัยนี้จะเป็นแบบนี้แทบทั้งนั้นนะคะ จะไม่มีแบบว่า เออ แต่บางบ้านก็มีนะที่เรียกกันเป็นแบบ เอามาเลยสินสอด อ่าหนึ่งล้านสองล้าน ถึงจะตกลงเพราะเขาเลือก อะไรเงี้ยมันก็มีนะ แต่ว่าสำหรับบ้านเราเราเนี่ย คอนเซปต์เราก็คือ เราคนสมัยใหม่ ไม่ต้องมาให้กันอ่า ถ้าเกิดว่าใครเรียกร้องเราก็ไม่เอา ใช่ไหม มีตังค์เลือกได้อืม ก็ตกลงนะคะในปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้แทบทั้งนั้นแต่ก็จะมีบางที่เขายังเรียกอยู่ แล้วแต่คือพูดง่ายๆว่าแล้วแต่บ้านเลยว่าถ้าเกิดคุณยังอยากได้อยู่คุณก็ต้องเลือก เอาเจ้าสาวที่เขาจะยอมจ่าย แต่ถ้าคุณไม่อยากได้แล้วก็ปล่อยให้เด็กมันรักกันมันชอบกันก็พากันจูงกันมา แล้วก็ มันพอตกแต่งได้ก็ตกแต่งกันไปช่วยกันออกค่าใช้จ่ายไป เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ อ่าก็เป็นอันว่าสินสอดอินเดียสำหรับใน อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะคะที่มิงจะพูดถึง เป็นเรื่องของคนธรรมดาอย่าไปมหัศจรรย์พลึกอะไรมากมายเขาเล่าเขาลือเขาอ้างมันก็มีที่ทำร้ายร่างกายแต่ว่าแบบ คือมันเป็น rare case อ่ะมันก็มีบ้างแหละคนประชากรเขาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะคะมันก็มีความแตกต่างกันไปแต่เราพูดถึงว่าในชีวิตที่เราเห็นในประจำวันในตัวรอบบ้านผู้หญิงผู้หญิงก็เห็นเขาติเขาตีกันนะเออเขาก็ตกลงกันด้วยดีตั้งแต่แรกแล้วว่าตกลงจ่ายกันยังไงจ่ายกันเท่าไหร่อ้อ ก่อนจะจบเดี๋ยวจะแถมอีกเรื่องนึง อันนี้เป็นเอ่อ คนระดับก็พอๆกันนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านเป็นเพื่อนบ้านกันอันนี้เพื่อนข้างบ้านอ่ะ เราทำตัวเป็นป้าข้างบ้าน <laughs> เอาเรื่องข้างบ้านมาเมาส์อีกแล้ว เพื่อนข้างบ้านเนี่ยนะคะเขาก็ เอ่อ มีลูกสาวห้าคน มีลูกชายสองคน มองดูแล้วขาดทุนละ ลูกสาวห้าคนนั้นน่ะ เวลาแต่งงานออกไปทีนึงอ่ะ เขาต้องจ่ายสินสอด อันนี้เป็นยุคปัจจุบันนะนี่นี่นี่ยกตัวอย่างพูดถึงไงว่าบางบ้านที่เขายังยังจ่ายกันอยู่ก็มี คนยิ่งคนแบบ เอ่อพื้นเพเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยเข้าใจแน่นอนอ่า เขาได้ เขาบอกว่าอ้าวลูกของบ้านนั้นลูกสาวบ้านนั้นจะแต่งงานอีกแล้ว เอ่อพ่อก็เตรียมขายที่ค่ะ ลูกสาวแต่งงานทีนึงขายที่ออกไปแปลงหนึ่งขายบ้านออกไปที่หนึ่งเขามีทรัพย์สินพอสมควรไม่ใช่ว่าเป็นคนยากจนไม่มีเขามีทรัพย์สินมีมีที่ดินตรงนั้นตรงนี้มีบ้านอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีหลายหลังก็คือ ลูกสาวแต่งงานคนหนึ่งออกไปห้า ทรัพย์สินเอ้ยลูกสาวแต่งงานออกไปคนหนึ่งออกไปหนึ่งทรัพย์สินลูกสาวห้าคนหมายความว่าที่ห้าแปลงไปแล้วนะคะ เออคืออันนี้เพื่อนบ้านเขาก็มาล้อกันบอกว่าเนี่ย เออบ้านนี้ลูกสาวแต่งงานทีหนึ่ง เสียบ้านทีหนึ่งเออ อันนี้เขาก็มาล้อเลียนกันแอบแอบเมาส์ลับหลังว่างั้นเถอะ ปัจจุบันนี้ลูกๆของเขาทั้งหมดแต่งงานออกไปหมดแล้วนะคะพ่อเหลือบ้านหลังเดียวที่อาศัยอยู่ทุกวันนี้ค่ะ แต่บ้านหลังที่เขาอาศัยอยู่นี้ก็แพงนะคะถ้าเกิดขายออกไปนี่ก็จะได้ประมาณ เอ่อ น่าจะ ห้าหกล้าน ห้าสิบล้านอ่าประมาณนั้น ก็ถือว่ามีทรัพย์สินไว้กินตอนแก่นะคะก็อยู่ที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะขายที่ตรงนี้แล้วก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดบ้านเดิมของเขาหรือว่าเขาจะ เอ่ออยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะจากไปเดี๋ยวลูกก็จัดการเอง อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แถมให้นะคะสำหรับเอ่อบ้านที่เขายังจ่ายอยู่ แล้วคลิปนี้เมย์ก็จะจบเรื่องสินสอดอินเดียเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ